สามารถสนับสนุนนักคืนในกับยานได้นะครับ จะอธิบายอย่างรวดเร็ว อันนี้เนี่ยถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยเลือดเราก็จะเด้งขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราตาย บล็อก การบล็อกของศัตรูเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage ภายในสองวินะ ก็คือโจมตีทะลุบล็อก เอ๊ะ ใช่เหรอ มา ข้าต้องกลับมาเล่นใหม่อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร มีผ้าคลุมด้วย มีผ้าคลุมด้วย ด้วย โอเค <laughs> โอเค ชนะ ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าเราเล่นทัวร์นาเมนต์เราก็จะได้เลเวลนี่เอง ถ้าเราสู้กับบอสเราก็จะได้เงิน อ๋อ เราต้องไปฟาร์มเงินจากบอสเพื่อมาสู้ในทัวร์นาเมนต์ แล้วเก็บเวล ฮะ <laughs> แม่นางคนนี้ เออ ข้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เย่ ฮะชนะ อือ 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 เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ หลบ เออ หลบไม่ได้ กิ้ง ฟัน ฟาด สองที ตาย แหม มาดูกันทำไมเนี่ย <laughs> มันมีอะไรเนี่ย มันมีอะไรน่าสนุก เฮ้ยอ่ะ กิ้งไม่ทัน เฮ้ยอ่ะแน่นะ เจ้าไม่มีทางตีข้าได้หรอก เออ ชนะ <laughs> ไม่มีผู้หญิงเลยหรือยังไงกันฮะ มีแค่คนเมื่อกี้เนี่ยเหรอ ฮะ ฮะ มันยังไงฮะ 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 ข้ารู้สึก ข้ารู้สึก ข้ารู้สึกอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีแล้ว เออ เฮ้อ เดี๋ยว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 เจ้าเอาชนะข้าได้ยังไงกันเนี่ย เวลาข้าจะพากนี่ข้าก็แพ้ เวลาข้าไม่พากข้าก็ชนะ ผมไม่พากคนก็ไม่สนุกสิ เออ อะไรนะ เออต้องการอะไร ต้องการอะไรจากข้าฮะ เป็นแค่ easy คิดว่าจะมาสู้ข้าได้หรือยังไงกันนะ ฮะ ฮะ อืม อืม มานี่ ฟาด ฟัน เออ เออ มาแล้วผู้หญิงยังไงล่ะเออ มาสักทีในที่สุดก็ได้เจอ เจอสักที เจอสักที ไม่ฟันไม่โดน มันฟันไม่โดนเหรอ มันฟันไม่โดนเหรอ ฮะมัน มันฟันไม่โดน มันฟันไม่โดนเหรอเออเออเคยโดนอะไรใหญ่ๆแบบนี้ไหม โลกคอพื้นเออเออเออ เนี่ยเจ้าเคยเห็นอะไรสีขาวไหม เช่นไอเนี่ยเออ เฮ้ย ไม่รู้รู้สึกทำไมแอนิเมชันตัวเรามันช้าๆเออช่างมันเถอะ เฮ้ยเออ เอานี่ไปกินอีก เอาไปอีกลูกหนึ่ง เออฮะฮะฮะ ใครขยับก่อนคนนั้นตาย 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 ตาย กฎหมายที่ข้าเพิ่งตั้งเมื่อกี้นี่ไง เฮ้ย perfect <laughs> เอาผู้หญิงมาให้ข้าสักทีหนึ่งสิ มากันแค่สองคนเองมันจะสนุกอะไรข้าแล้ว หืม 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 อ้อ สายลม เฮือ อ๋อเจ้าคิดว่าข้ามีแค่หมัดข้าก็สู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอฮะข้าสู้ไม่ได้เหรอข้ามีแค่หมัดข้าก็สู้เจ้าได้ สู้เจ้าได้เออเฮือ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง อ้าว ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยข้า <laughs> ก็นึกว่าจะตายโต ดีนะที่โอ้โหไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็ใจดีช่วยเรา ฮ่าฮ่าฮ่า hard อย่างนั้นเหรอ hard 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 แล้วทำไม hard แล้วทำไม hard hard แล้วทำไม hard hard hardcore เหรอเจ้าชอบแบบ hard hard อย่างนั้นเหรอได้ ชอบความซาดิสข้าก็จัดให้เจ้าได้เฮ้อเฮ้อ เออเออ เออ ปิ้วอ้าวตีมันไม่โดนเออ เออเอาไปอีกเออเอาไปเออ ไงเรา เวลาที่เดี๋ยวถึงเวลาพวกเจ้าละไปสู้กันเลย แหมเราเจอกันอีกแล้ว อืมไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน ออมมือ เนี่ยข้าออมมือให้เจ้าแล้วเนี่ย เจ้าตีข้าโดนตั้งครั้งหนึ่งเนี่ย ข้าออมมือ ออมมือให้เจ้าแล้ว ข้าออมมือให้เจ้าแล้ว อืม อ๋อ เจ้าหมอนี่ข้าจำได้ ข้าจำเจ้าได้ เจ้าคือคนที่สู้กับข้าตอนอยู่ฮาร์ดตอนนั้นแล้วรู้สึกว่าจะสู้กันเป็น โอ้โห นาที จะสู้อะไรกันนานขนาดนั้น ตอนนั้นฝีมือเราอาจจะยังไม่ถึง ปุ้ย เฮ้ยจะอ้อ อ้อ เออฮะหลบไม่ได้ นี่ข้าต้องตั้งสมาธิเล่นจริงๆกันเนี่ย ไม่เป็นไร ข้ายังสู้ได้ ว้า แม่นาง แม่ไม่ได้เจอกันนานนะ แม่นางนะ มามา มาเล่นกับข้ามาแม่นาง เอ๊ะ ทำไมข้าจะแพ้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ย มันเป็น มันเป็นไปไม่ได้ นี่ข้าต้องตั้งสมาธิเล่นจริงๆเนี่ย แง่ มาเลย เจ้าหมอนี่ เฮ้ย ข้าจำไม่ได้ ข้าจำเจ้าไม่ได้ เฮ้อ ตามันจะชนะก็ชนะง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะ อืม เจ้าจำข้าได้ไหม เจ้าเป็นใครอ่ะ เจ้าข้ามข้าไปตอนนั้นบังอาจมาก อ๋อ โอเค โอเค ข้าจะไม่ตัดข้ามเจ้าเลยกัน คนเขาก็น่าจะอยากดูเจ้าเหมือนกันนะ อืม โอเค ชนะ เสียงนั้นข้าได้ยินเสียง เสียงของไททัน อยู่ในหัวของฉัน พลังเจ้าไม่เข้าใจถึงพลังนั้นหรอก เจ้าไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกเราได้ เจ้าจะมาขัดขวางเส้นทาง เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งของข้าทำไม ข้าจะไปช่วยเมย์ ข้า ข้าเบื่อหน้าเจ้าหมอนี่เหลือเกิน มาเจอเจ้าบ้าเนี่ย โด เออ